ปอง ปิ้งปองเอ้า
ระวังตกลูกระวังตก ตกก็พอดีแหละฝึกว่ายน้ำเลย <laughs> พี่นิ่งไปเรียนว่ายน้ำมาแล้วเนี่ย
เทนิดหน่อย
<laughs> เดี๋ยวที่โรงเรียนเรียนว่ายน้ำยังไง ว่ายท่านี้เหรอโอ้จะรอดไหมเนี่ยถ้าตก <laughs>
ปิ้งปอง้
โอ ย
เทรอ เออแล้วก็เท เออแล้วก็เทอยู่นี่แหละ
เฮ้ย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 
ตรงนี้แหละตรงนี้
เทหมดเลย เออ ขึ้นมาขึ้นมาเออ
ไอ้ฟ้า
อ่าเราต้องเอาขยะไปทิ้ง
เล่นแมวไหม
ไปเราไปเก็บขยะขยะเราอยู่นู่นน่ะไป